ข่าวดีแชร์ได้
ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆที่ต้องแชร์ผลจากการประกวดคลิปสั้นหนูได้ธรรม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในหัวข้อการให้ข้อคิดธรรมะในชีวิตประจำวัน ภายใต้งานมหกรรมพุทธธรรมนำสื่อสร้างสันติสุขปีที่สาม ผลงาน AI ตื่นธรรมจากทีมเด็ก ดับเบิลยู ซี เอส เป็นเรื่องราวของธรรมะที่สามารถใช้กับเด็กรุ่นใหม่ได้อย่างพวกเขา ที่กำลังจะบอกเราว่าธรรมะไม่ได้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่เท่านั้น ดังเช่นในคลิปที่มีการสอนเรื่องอริยสัจสี่ได้แก่ทุกข์ควรรู้ สมุทัยควรละ นิโรธควรทำให้แจ้ง และมรรคการลงมือปฏิบัติ
สิ่งที่คุณกำลังเจอสามารถอธิบายในหลักคำสอนธรรมะตามหลักอริยสัจสี่ได้โดยการที่คุณมีทุกข์จากการสอบไม่ติดและสมุทัยคือการคาดหวังแต่นิโรธคือคุณต้องยอมรับความเป็นจริงและพัฒนาตนเองต่อไปโดยมรรค ขันติธรรมสอนเราให้ได้รู้จักความอดทน คนอื่นอาจจะล้อหรือพูดอะไรที่ทำให้เรารู้สึกแย่ การวางเฉยไม่ตอบโต้กับคำพูดเหล่านั้นไม่ใช่การหลบเลี่ยง แต่เป็นการรักษาความสงบในใจเราเอง
แจกพวกนายบ้างนะเว้ย ในที่สุดพวกนายก็ทำได้ มหาลัยเนี้ยติดโคตรยาก นายเก่งว่ะ
มุทิตา การยินดีในความสำเร็จของผู้อื่น
ก็คืออริยสัจสี่ที่บอกลาทุกปัญหาทั้งหมดทั้งมวล